ผลงานประเภทสิปปนนท์เกตุทัต รางวัลแห่งความยั่งยืน ชุมชนบ้านเด่นวัว ตำบลเชียงทอง อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก ชุมชนบ้านเด่นวัว ตั้งอยู่ในพื้นที่ตอนใน เขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าประดางวังเจ้า ที่เป็นเขตเงาฝน มีความแห้งแล้ง เนื้อที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไร่ แต่คนในชุมชนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นชาวอีสาน ยังคงมุ่งมั่นแน่วแน่ในการรักษาผืนป่าเขากระเปาะให้คงความอุดมสมบูรณ์ จากสถานการณ์ที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เข้ามาตัดไม้ในพื้นที่ป่าเพื่อจำหน่าย และรัฐประกาศให้บ้านเด่นวัวเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน และมอบเอกสารสิทธิ์ทำกิน สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้แก่ชุมชน ชาวบ้านทั้งในและนอกชุมชนต่างเข้ามาบุกรุกพื้นที่ป่าโดยปราศจากการควบคุม ทำให้ป่ากลายเป็นป่าเขาหัวโล้น ของป่าเริ่มหายาก การบุกรุกป่าเพื่อทำกินเริ่มขยายวงกว้าง ผู้นำชุมชนจึงหาแนวร่วมในการฟื้นฟูป่าและวิถีชีวิตของคนในชุมชนให้กลับมา โดยการปลูกป่าเฝ้าระวังและรักษาสภาพแวดล้อม กำหนดกฎระเบียบในการใช้พื้นที่ป่า ทำแนวเขต และประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมกันปลูกป่า ทำแนวกันไฟดับไฟป่า จนได้รับรางวัลประเภทชุมชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันด้วยการทำงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผืนป่าอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีไม้เกิดใหม่เป็นจำนวนมาก และได้ปลูกป่าเพิ่มขึ้นอีกหลายหมื่นต้น รวมทั้งเตรียมความพร้อม การพัฒนาแหล่งน้ำทางเลือก และการบริหารจัดการน้ำ เพื่อรองรับความเสี่ยงกับภัยแล้งในอนาคต ด้วยการทำฝายชะลอน้ำเพิ่มเติม ซึ่งปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งร้อย ฝาย ผลักดันการทำเกษตรแบบผสมผสาน ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง มีการรวมกลุ่ม การค้นหาผลผลิตจากป่า เช่น น้ำผึ้ง เห็ด แย้ ผลไม้ และสมุนไพร เพื่อสร้างรายได้เพิ่ม มีการจัดการกำหนดขอบเขตการใช้ประโยชน์จากที่ดินอย่างชัดเจน ทำให้ครอบครัวอยู่ดีกินดี มีความสุข และพึ่งตนเองได้ จากการทำงานอย่างต่อเนื่อง นำมาสู่การขยายเครือข่ายออกไปอีก สาม หมู่บ้าน รวมพื้นที่ป่าประมาณ ห้าพัน ไร่